ครับผมนะครับมาชมชุดนะครับราคานะครับ 11,150 บาทนะครับจัดส่งไปนะครับ จังหวัด สมุทรสงครามนะครับผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับมาฟังคุณภาพเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วค่อยไปฟังรายละเอียดอุปกรณ์กันนะครับผมมาชมกันเลยครับ หลังคากระพือนะครับผมชุดนี้ครับเพราะว่า มันอยู่ใต้หลังคานะครับผม บันทึกเสียงด้านนอกไม่ได้นะครับฝนมีอาการโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนะครับผม นะครับอันนี้คืออัลตราเบสนะครับหลังคากระพือครับผม เป็นไงบ้างครับผมคุณภาพเสียงนี้นะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับคุณภาพเสียงนี้นะครับกับชุด mini แนวนอน 12 นิ้วนะครับไม่มีคาราโอเกะนะครับชุดนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องการคาราโอเกะนะครับผมแล้วเรามาดูอุปกรณ์นะครับพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับผมนะครับ เป็นไงบ้างครับผมนะครับสำหรับได้ฟังนะครับได้ยินเสียงกับคุณภาพชุดราคานะครับ 11,150 บาทนะครับชุดนี้นะครับเป็นชุด 12 นิ้วนะครับผม 12 นิ้วไม่มีคาราโอเกะนะครับมีล้อเลื่อนด้านล่างตู้เรียบร้อยนะครับผมชุดนี้นะครับจบที่ 11,150 บาทนะครับผมเป็นชุด 12 นิ้วไม่มีคาราโอเกะนะครับสเปคงานนะครับผมเป็น sub 12 นิ้วดอกเดียวนะครับแม่เหล็ก 180 ของหล่อไว้คู่นะครับ เล่นคู่กับเสียงกลาง 8 นิ้วนะครับหน้าม่วงหมวก Kevlar นะครับแม่เหล็ก 120 135จำนวน 1 คู่แล้วก็แหลมจาน 4 นิ้วอีก 1 คู่นั่นเองนะครับผมในแนวตู้นะครับลูกค้านะครับต้องการสีนะครับผม ดำตัดน้ำเงินนะครับก็คือโทนสีดำใหญ่กว่านะครับก็คือชุดนี้ก็ทีมงานช่างเข้าใจผิดเล็กน้อยนะครับผมก็หุ้มเป็นสีน้ำเงินตัดดำนะครับแต่คุยกับลูกค้าแล้วก็โอเคครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมที่เชื่อมั่นในตัว กับผมและทีมงานนะครับสเปคงานนะครับผมก็จะมี pre คาราโอเกะเอ้ยไม่ใช่นะครับผมโทษทีครับ <laughs> โอ้โหเล่นมุกครับอยู่มุกครับผม <laughs> นะครับก็มี pre 7 band นะครับผม1ตัวนะครับแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธนะครับ1เครื่องนะครับผมมีฟังก์ชันเล่น USB ได้ Memory Card ได้ AUX ได้ในตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็น นะครับแจ็ค Input นะครับหรือแจ็คสัญญาณเข้านั่นเองนะครับผมเอาไว้รองรับสัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็น มิกเซอร์นะครับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับสมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับหรือจะเป็นกล่องรับสัญญาณจานดาวเทียมทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับสามารถนำสัญญาณมาเสียบใส่ช่อง Input ตัวนี้นะครับแล้วก็มากดโหมดรับที่ตัว pre ตัวนี้นะครับก็สามารถเล่นเสียง เข้าได้แล้วครับผม ด้านข้างสุดนะครับมุมสุดบนนะครับก็จะเป็นวัดโวลต์นะครับผมเอาไว้ให้ลูกค้านะครับเช็คไฟนะครับในกรณีที่เราเล่นไฟ นะครับ12 โวลต์ต่อจากแบตเตอรี่รถยนต์เรานะครับเราจะได้รู้ว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่นะครับสมควรสตาร์ทรถเล่นยังไงหรือสตาร์ทเล่นเลยก็ได้นะครับผมถ้าไม่เปิดน้ำมันนะครับ แล้วก็เวลาเราอัดเบสนะครับกำลังจ่าย switching เราจะ เพียงพอหรือไม่นะครับผมแล้วก็ดูที่วัดโวลต์ได้นะครับผม เล่นเพลินนะครับ ผมด้านบนก็จะมีพัดลมนะครับระบายความร้อน1ตัวนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องอากาศนะครับออกนะครับลมปล่อยลมออกนะครับแล้วก็จะมีน็อตหัวกระต่ายนะครับบวกลบนะครับที่ผมทำให้ลูกค้านะครับเอาไว้พ่วงต่อกับแบตเตอรี่12โวลต์ได้สะดวกและง่ายขึ้นนะครับผมปลั๊กไฟนะครับตรงนี้ นะครับก็ตัว ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับก็จะมีแอมนะครับ class AB 4 Channel นะครับตัวนี้นะครับผมเล่นเสียงกลางนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับขับ sub bass นะครับผม ระบบแอมแยกนะครับชุดนี้นะครับผมแอมแยก2ตัวนะครับแล้วก็จะมีระบบจ่ายไฟ switching 1ตัวอยู่ด้านล่างสุดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับท่านใดสนใจครับติดต่อข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ชุดเครื่องเสียงเรามีตั้งแต่ราคา 3,650 บาทนะครับขึ้นไปนะครับผมเริ่มต้นนะครับผม นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ Subscribe นะครับผมโอ้โหพูดยากจริงๆนะครับกด Subscribe นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ